คือสถานการณ์ในภาพในช่วงนี้นะครับของประเทศเมียนมาโดยเฉพาะที่รัฐยะไข่ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งประเทศเมียนมาเองก็ให้ความสำคัญนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสั่งปิดโรงเรียนทั้งประเทศนะครับ ซึ่งเริ่มมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นั่นหมายถึงว่าทางพม่าเองเมื่อทางเมียนมาให้ความสำคัญ เราในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะมีชายแดนติดต่อกันเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ วันนี้เป็นที่มาของการเชิญหน่วยความมั่นคงทางด้านชายแดนนะครับ ทางด้านของสาธารณสุข ทางด้านของงานปกครองนะครับ มาประชุมร่วมกันเพื่อยกระดับมาตรการให้มีความเข้มข้นขึ้น
แล้วจากนี้ค่ะทางจังหวัดเชียงรายเราค่ะจะมีมาตรการการป้องกันยังไงบ้างคะ
จังหวัดเชียงรายเนี่ยต้องเรียนว่าเรามีเนื่องจากว่าเราเป็นจังหวัดชายแดนเรามีการเตรียมการล่วงหน้ามาตั้งแต่โควิด มีการแพร่กระจายอยู่ในช่วงต้นนะครับ ซึ่งเรามีทั้งแผนเผชิญเหตุของทั้ง 18 อำเภอครบถ้วนนะครับ เรามีสถานที่ในการกักกันอะไรต่างๆพร้อมมูลนะครับ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเราไม่ได้สั่งการอะไรเพิ่มเติมเพียงแต่ยกระดับมาตรการให้มีความเข้มข้นนั่นหมายถึงว่าเจ้าที่ผู้ปฏิบัติจะต้องมีความ เข้มงวดนะครับ ในเรื่องของการตรวจลงตรวจตาต่างๆนะครับ การเฝ้าระวัง มีการใช้พื้นที่ของหมู่บ้านนะครับ โดยเฉพาะชลบเนี่ยตั้งจุดตรวจสกัดอะไรต่างๆเพื่อดูว่ามีคนแปลกปลอมเข้ามาในหมู่บ้านหรือไม่นะครับ แล้วก็เราระวังเนี่ยต้องเรียนว่าเราระวังในสองส่วนด้วยกัน ไม่ใช่ว่าเป้าหมายอยู่ที่คนเมียนมาอย่างเดียว เป้าหมายอยู่ที่คนทั้งหมดที่เข้ามาในจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยเฉพาะ พวกที่ตรวจลงตาถูกต้องเองก็ตามนะครับ แม้จะเป็นคนไทย แต่เราไม่รู้หรอกว่าอยู่ที่ประเทศเมียนมามีการสัมผัสกันหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามามาตรการด้านสาธารณสุขต้องชัดเจนนะครับ มีการเข้าควอรันทีนที่เรากำหนดไว้ 14 วันนะครับ มีมาตรการในการป้องกันตัวของเจ้าที่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราระวังแต่กลุ่มคนเป้าหมายเหล่านี้ทำให้เจ้าที่ของเราติดด้วยนะครับ อันนี้ เรามีแผนทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ
ค่ะอยากให้ท่านสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องชาวเชียงรายด้วยค่ะว่า
คือจริงๆแล้วไม่อยากสร้างความตระหนกนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่จังหวัดเชียงรายเองเราเฝ้าระวังสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะครับ แม้กระทั่งถ้ามีข่าวที่มีคนไทยเองกลับมาจากประเทศต่างๆ แล้วคาดว่าน่าจะมีการติดเชื้ออยู่ระหว่างการตรวจสอบต่างๆ เราก็ตื่นตัวตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เมื่อประเทศเพื่อนบ้านที่มีอาณาเขตติดต่อกันโดยเฉพาะประเทศเมียนมานะครับ ถึงแม้รัฐยะไข่จะห่างจาก ทางเชียงรายค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่เข้ามาวันนี้เราเชิญประชุมเนี่ยได้เชิญอำเภอชายแดนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ทั้ง 4 อำเภอ ไม่ว่าจะเป็นทางแม่ฟ้าหลวงแม่จันแม่สายและเชียงแสนนะครับ ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้รับรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ต้องเรียนว่าสถานการณ์เหล่านี้เป็นการตื่นตัวของจังหวัดเท่านั้นนะครับ ไม่อยากสร้างความตื่นตระหนกให้พี่น้องประชาชน เพราะว่ายังไม่ได้มีเหตุการณ์ แต่ถ้ามีเหตุการณ์นะครับ เราเองมีมาตรการเรามีแผนเผชิญเหตุที่จะรับมือได้อยู่แล้วนะครับ รวมทั้งบุคลากรเราไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ นะครับ ในช่วงที่เราปลอดเชื้อมาเป็น100 กว่าวันเนี่ยผมให้ทางสาธารณสุขจังหวัดได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์เตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ รวมทั้งบุคลากรเรามีความต้องบอกว่ามี มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับในการดูแลพวกนี้ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าในส่วนของเราไม่มีปัญหาครับ